อุปกรณ์นะครับ ด้านบนก็จะมีปรีหนึ่งตัวนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นตัวเสียบไมค์นะครับสำหรับคนที่ชอบ ร้องเพลงหรือว่าจะเอาไป ประกาศอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มีตัวเล่นคือตัวนี้นะครับ ตัวเล่นก็จะมี ช่อง USB นะครับ มีช่องเสียบครับสวัสดีนะครับผม Kordiewkan คาร์ออดิโอนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปดูตู้ ลูกค้าสั่งทำมาไปฟังที่บ้านนะครับ เป็นตู้ซับสิบนิ้วหนึ่งดอกนะครับ ตู้แบบใช้งานทั่วไปนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ ตัวตู้จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ ตู้สี่เหลี่ยมซับหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็มีเสียงกลาง หนึ่งคู่ เสียงแหลมหนึ่งคู่นะครับ อุปกรณ์นะครับ ด้านบนก็จะมีปรีหนึ่งตัวนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นตัวเสียบไมค์นะครับสำหรับคนที่ชอบ ร้องเพลงหรือว่าจะเอาไป ประกาศอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มีตัวเล่นคือตัวนี้นะครับ ตัวเล่นก็จะมี ช่อง USB นะครับ มีช่องเสียบ AUX แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวรับบลูทูธได้นะครับ สวิตช์ปิดเปิดก็ตัวนี้เวลาใช้งานนะครับ ส่วนข้างในนะครับก็จะมี power amp หนึ่งตัวนะครับ เป็นสี่ channel ครับ แยกซับ สองช่องนะครับ แล้วก็กลางแหลมสองช่อง นี่นะครับ ทรงตู้ก็ความสูงประมาณสองฟุตนะครับ ความลึกก็ประมาณฟุตกับอีกประมาณสองนิ้วนะครับ อาจจะเอาไปตั้งพวกทีวีก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปเปิดฟังเล่นเล่นทั่วไปก็ได้นะครับ สั่งทำได้นะครับ สีหนังก็เลือกได้ อันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็น โทนสีดำตัดด้วยสีเหลืองนะครับ แนวการฟังก็ อาจจะฟังได้ทุกแนวเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่ง เพลงแดนซ์หรือว่า เพลงสากลนะครับ เสียงกลางแหลมไม่ค่อยบาดหูมากนะครับ เพราะว่าเราเลือกใช้ปรีตัวที่ เสียงค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับ สำหรับงบประมาณที่ใช้ในตู้นี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรมาเลยนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าตู้นี้ มีซับของ JL ตัวนี้ลูกค้าเอามาให้นะครับ ลูกค้าเอาลำโพงซับมาให้อย่างเดียว นอกนั้นก็คือซื้อใหม่หมดเลย นะครับ นี่นะครับ อันนี้ด้านข้างจะมีหูหิ้วด้วยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังเป็นสวิตช์ไฟ สองร้อยยี่สิบ กับพัดลมระบายอากาศนะครับ เพื่อไม่ให้ข้างในมันร้อนนะครับ แล้วก็มีปลั๊กเสียบ นี่ครับ ทรงประมาณนี้นะครับ ฝาบนนี่ก็ ข้างในจะมีคานนะครับ มีคานรับนะครับเดี๋ยวเผื่อเราจะไปวางทีวีได้นะครับ สีหนังก็สั่งมาได้เลยนะครับถ้าเกิดต้องการเป็นสีอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะ ใส่เบอร์โทรไว้ ในรายละเอียดของคลิปนะครับถ้าใครสนใจก็ โทรมาถามโทรมาสั่งได้นะครับแบบนี้นะครับ ชุดฟังในบ้านนะครับ ตู้นี้ไม่มีแบตเตอรี่ด้านในนะครับ ใช้เสียบปลั๊กไฟ นะครับรายละเอียดก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ รับทำนะครับขอบคุณครับ